สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาอยู่ที่ ตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงราย พื้นที่อยู่สองไร่สามงานเจ็ดสิบแปดตารางวาลูกค้า อ่าแปลงนี้เลยนะฮะ แปลงด้านหน้าของทุกท่านนี่เลยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็จะมีรถขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลทรายขาวนะฮะเขามา เอาหินนะฮะหินคลุกมาใส่ถนนให้นะฮะลูกค้า เนื่องจากว่าหน้าฝนมัน มันเข้าลำบากนะฮะทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะก็เลยพาพัฒนานะฮะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้ อ่าแปลงนี้นะลูกค้านะแปลงนี้ด้านหน้านะฮะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะ อยู่ในพื้นที่ได้วิวนะฮะได้วิวเขาเป็นแนวยาวเลยนะฮะ ค่อนข้างสวยเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะลูกค้า อ่าด้านหน้าแปลงนะฮะติดถนน หน้ากว้างอยู่ที่แปดสิบแปดเมตรนะลูกค้าตั้งแต่นี่ฮะตั้งแต่แนวนี้เลย แนวนี้นะฮะด้านขวาแปลงนะฮะติดร่องลำเหมืองสาธารณะนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นบ้านสวนของชาวบ้านนะลูกค้า อ่าบ้านสวนค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะมีหลายหลังเลยทีเดียว เข้ามาจากถนนคลองชลประทานก็ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะฮะเข้ามาจากถนนคลองชลประทานสี่ร้อยเมตรด้านหน้ากว้างแปดสิบแปดเมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายนะฮะอยู่ที่หกสิบหกเมตรนะฮะ ความลึกด้านขวาอยู่ที่เก้าสิบเมตรนะฮะส่วนความกว้างด้านหลังอยู่ที่สี่สิบแปดเมตรนะลูกค้า ด้านหน้านี่กว้าง อ่าเป็นแปลงนาที่ ตั้งแต่ กระต๊อบนั่นนะลูกค้านะตั้งแต่กระต๊อบนู่นเลยนะฮะ เป็นแปลงนาที่ตอนนี้ยัง เขายังไม่ได้ทำนานะลูกค้านะเป็นแปลงโล่งๆนี่เลยนะฮะ หน้ากว้างนะฮะหน้ากว้างแปลงสวยแปลงหนึ่งนะฮะบ้าน ข้างเคียงก็จะมีบ้านสวนนะฮะมีเพื่อนบ้านนะฮะ ก็เจ้าของเปิดราคาขายที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะลูกค้า สองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะฮะ อ่าแปลงนี้นะห่างจากที่ว่าการอำเภอพานสิบหกกิโลเมตรนะฮะ มหาลัยเทคโน พาน เก้าจุดหนึ่ง กิโลนะฮะ ห่างจากถนนพหลโยธินเข้ามาประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะลูกค้า ใกล้กับถนนคลองชลประทานนะฮะเดี๋ยว ทางเข้าออกเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็ ไปดูเจ้าหน้าที่นะฮะเขาทำงานกันนะลูกค้านะ เขาใส่หินคลุกเลยนะลูกค้านะใส่หินคลุกแบบว่า หน้าฝนนี่ไม่ซุดเลยนะฮะทางเข้าออกนี่จะ สะดวกเลยทีเดียว นะฮะ ลักษณะพื้นที่ก็จะต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะฮะลูกค้า ทำโคกหนองนาทำบ้านสวนได้นะลูกค้าแปลงนี้ วันนี้เรามานะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็มา ทำงานพอดีนะฮะลูกค้า กว้างนะฮะกว้างมากเลยทีเดียวนะฮะ นะฮะแนวเขตด้านขวานะฮะ ส่วนใหญ่จะเน้นแนวนะฮะเน้นแนวคันนาเป็นหลักเลยนะลูกค้านะ เป็นที่ดั้งเดิมนะหาหมุดโฉนดไม่ค่อยเจอนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่า ทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ